ครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้นะครับ ที่เราเพาะไว้หลากหลายสายพันธุ์เนาะวันนี้ก็บางส่วนนะครับ เริ่มจากชนิดแรกเลยครับ นี่ครับผมเพื่อนๆเกาลัดไทยนะครับนี่เพื่อนแยกดูนี่นะครับ สองถุงนี้โอ้ต้องไปรดน้ำแห้งแล้วเนี่ย เกาลัดไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเกาลัดกิ่งตอนนะครับ
หนัง
อันนี้มือบอนอยากทดลองเสียบยอดครับเพื่อน เสียบยอดก็ติดนะครับ ติดง่ายด้วยเพื่อนดูสิครับ เกาลัดไทยเสียบยอดก็ได้ ตอนก็เป็นเร็วนะครับ กิ่งทนนะครับ โตสมบูรณ์ดีชอบปลูก บริเวณที่มีความชื้นนิดหน่อยปานกลางนะครับเนาะแห้งเลยก็ไม่ไหวนะครับ ความชื้นปานกลางปลูกเกิดได้ดีนะครับ แล้วก็ให้ผลอร่อยเหมือนเกาลัดครับเพื่อนๆเนาะ
ก็คือเกาลัด
นี่ครับ ดอก แห้งเหี่ยวแล้ว เกาลัดไทยครับเพื่อนๆมีหรือยังครับ เราได้มาทดลองปลูกดูครับ ก็ ขยายพันธุ์ง่ายครับปลูกโตเร็วดีครับ สุดยอดเลย